โอเคทุกคนอ๋อตัวใหญ่นี่คักละคักละนี่อันนี้ตัวที่หนึ่งอันนี้นะตัวที่สองห้อยชื่อคือเอาได้ไม่ได้ถือในชื่อมานะชมพอดีเอาเชื่อเลยนี่กับหัวชีไข่ตัวลงไปฮะตัวอืมโอ้เอาแล้วเห็นนะอ่าตัวเต็มถ้วยละโหเดียวนึงกะนี่ก็เยอะหมดแล้วดอกนี่กะคำใหญ่ๆเลยนะนี่ตามด้วยต้มปลาอ่ะกราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมวันนี้ก็พบมาพอกันเช่นเคยพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็เอามาขุดจิโลจิโปมได้วันนี้ได้นี่ถือเสียมมานำวันนี้มาผู้เดียววันนี้นะสาวรัตนาคนนี้มานำได้ขุดผู้เดียววันนี้ไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนี่ตัวแม่ได้นี่เดี๋ยวขุดโละขุดไปเรื่อยๆนะบอกว่าสิได้หลายหรือบ่ละมื้อนี้เพราะว่าจีล้อนี่มันอันดินก็เริ่มแข็งแล้วได้เพราะว่าฝนฝนบ่ตกหึงแล้วนะฝนเช้าตกหึงแล้ว นี่ ได้สองตัว ตัวแม่กับตัวผู้ มันนี้คัดคลองในมันนี้ได้ นี่ คลองก็ถือมา เอาคลองเลยได้ ตอนนี้ก็ขุดกิโลก็ กลับไปได้หลายไปเลยได้ นี่กิโลครับ เดี๋ยวใครให้บ้าง นี่ ก็ประมาณจำนี้นะ ตอนนี้ก็มาฮอดเคียงพายละนี่นำกะ ป่ากันน่าจะผู้นะ เดี๋ยว เพิกป่ามันก่อนนะ เดี๋ยวเพิกมันก่อน จะขึ้นกกไม้นี่ นี่กกไม้ ขึ้นไปอยู่แถวนั้นละ เพราะว่าน้ำก็อยู่ในนี้ อยู่ดินนี่มันมันมีค่อยเห็นไปเลยนะ ขึ้นไปอยู่เทิงต้นไม้ มันเห็นคัก เวลาปลาฟูนะ ปลาคอ ขึ้นมาฮอดเทิงพี่กะ ค่อยก็เห็นคักอยู่ได้ อู้น้ำ ก็อยู่ดินมันมันจะต่ำส่วนหลายปลาจะเห็นเขาก้อนนะ นี่ เบิ่ง เห็นกว้างน้ำนะ นี่ โอ้ นี่แถวนี้ละ ปลาผู้แถวสลามนี่นี่ นี่สลาม แล้วก็สลามตะนาผม เป็นฉลามปลาอยู่ฉลามนี่ปลานะ โอ้ตัวนั้นก็ฉลามแต่ว่านั้นมันอยู่ไกลนะ ถ้าว่าขึ้นแถวแถวนั้นก็คักอยู่ ลองเพิ่งฝึกฉลามนี่ก่อน ปลาคอใหญ่มันมักอยู่ฉลามเลย เวลามันฟูก็ฟูขึ้นแถวฉลามไหมนะ แถวไม้นะกลางไม้นี่ ฉลามนี่ เรียบร้อยทุกคนเรียบร้อย ไป เดี๋ยวลงไปลุ้นมึง ลงไปเอามึงก่อนมานี่ โอ้ ตัวใหญ่ตึบได้ แกชงก่อน โอเคทุกคน อ๋อตัวใหญ่ นี่ คักละคักละ เริ่มเลย นี่ สองแต้มเลยทุกคน ตัวที่สองนะ ตัวใหญ่ๆถึงบนนะ คักละน้ำมันนี้นะนี่ ตัวที่สอง นี่ อันนี้ตัวที่หนึ่งอันนี้นะ ตัวที่สอง ห้อยเชือกเอาได้ไม่ได้ ถือในเชือกมานะ เออคักละคักละ มาแล้วมาแล้วมานี่ เออคัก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  มันก็ ไม่ได้อยู่บนเลิกไปเลยได้อยู่ก็อยู่แถวตื้นอยู่ แต่มันอยู่มันมักอยู่บนฉลามนะ มันพูขึ้นแถวแถวนี้ละ ตัวที่หนึ่งกับพูขึ้นตัวนี้ ตัวที่สองกับพูขึ้นหัน แถวนั้นก็น่าจะพูลายอยู่นะแถวนั้นก็นะ ฉลาม บนเฟิกกะกุ้งไม้นี่ เดบอลยิงกะ มันอยู่นี่มันอยู่ป่าอยู่นะ แล้วก็อยู่หัน โอ้ตอนนั้นก็น่าจะ ขึ้นอยู่ ตอนนั้นก็บอลดูอยู่ตอนนั้นนะเห็นบอลอยู่เลยเลยได้ นี่ โอ้ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่เลย ไปตอนนี้เดินทางกลับบ้านก่อนมานี่ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่ม ถือว่าเป็นตอนเทงแล้วนะ จะได้เดินทางกลับก่อน ตอนนี้ก็มาเอาเทินแล้วได้ วันนี้ก็สิหาให้ยืดกินก่อนสิน้องไอ้วันนี้
ได้ปลา
ปลาขอสองตัว
ชิเดอจิรอบเหลือก็ได้บ่
ได้
ที่เรากินบัดนี้ต้มบ่
ต้มส้ม ตัวบักใหญ่สองตัว
ต้มบ่สองบ่
ต้มตัวเดียวตัวนึงเอาตู้เย็นไว้
ต้มตัวใหญ่
อืม ก่อนอื่นกะค้างหม้อไว้ก่อนนะ นี่ไฟเฮากระดังติดละค้างหม้อไว้ก่อน เดี๋ยวจะไปคู่ปลาน้ำหลังนะ <coughs> ก็ถือว่ามานอยู่ได้มื้อนี้ได้ ได้ชวนโตปลาก็ได้ต้มชมได้มื้อนี้เมนูมื้อนี้นะ เดี๋ยวสารัตนาเพิ่นไปเอาโหจิไข่นะ เดี๋ยวเพิ่นมายังถามเพิ่นว่าตำหุ่งบ่นะให้กินตำหุ่งกับนี่เป็นท่อนเป็นท่อนนะเรียบร้อย ต้มหมดตัวเดียวชุนตัวตัวนึงเนี่ยเอาไว้ถือว่าพดละนี่ชมพอดีเอาเชื่อเลยนี่กับหัวชีไข่ปลาคอลงไปเลยตัวลงไปฮะตัวตอนนี้ก็สาวรัตนาเพิ่นมาละเลือตำม่อมหุ่งนะ
ตำ
เออตำกันตำละค่อยสิจักจักละสีมือนะเออสาวรัตนาเพิ่นตำได้เนี่ยจักมาหุ่งก็หักไปละยังพอจักได้อยู่นะพอดีแหละตำหุ่งแล้วต้มปลาชุก อืม โอ้พดเลยหอมหวนๆแล้วบัดนี้
เดี๋ยวชวนค่อยไปอย่างนั้นได้
ปิดไว้ เดี๋ยวขี้ข้านี่คุลงนี่
หกหน่วยพอกันเนาะ
ดำๆนี่ อืม เด็ตอนนี้ก็ถือว่า เพิ่นก็เกมลงมือเริ่มตำแล้วบัดนี้
สี่ หกหน่วยพอบ่
อืม ประมาณ
หกนั่นนี่
อืม ประมาณนั้นละ เพิ่นปรุงไปเรียบร้อยแล้วก็ เอาลงแล้วนี่
ทุบลงเลย
ต้มชมน้ำหมูนี่นะต้มปลาต้มปลาคอใหญ่
ท่านผู้ชมเห็นแล้วว่าปลาค่อใหญ่
เห็นแล้วดิ
คอยดู
ปรุงมันก่อนปรุง ต้มปลาก่อน ทำแล้วล่ะ ไปเลย
คือมันรู้ไปแล้วเหรอโอเคแล้วบ่ นอนบ่
ได้อยู่
นี่ก็ตักนะ ตักก็บ่ได้ตักจานตักถ้วยเด้
อืม
เสียบเหรอ โอ้โยนลงเขาเลย กินมึงรู้ชาวพันธุ์บ้านเฮานะ
โอ้เอาแล้ว เห็นนะอ่าตัวเต็มถ้วยละโหเดียวนึงกะ ปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ย
กินพร้อม
แนวกลับนี่กันนี่ อ่าตัว มีอีเลือดแล้วก็ ผักหอมเปรย์ เบอร์ เบอร์มะน้ำนม เบอร์มะยม ชุ่มพอดี อันนี้ผมไม่ของกับไหนนะ เลยเชื่อต้ม กินข้าวแล้ว อันนี้ถ้วยแก้วอันนี้ อืมก็ คักไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เข้ากันอีกน้อยนี่ อันยัดไว้ยังไปกินอยู่หน้านะ ไปกับมีพ่อได้กินนะ ได้ไปคอยใหญ่แล้วก็ มาชูเดียวกินอยู่เฮิรนไปละ มาบัดนี้พร้อมกันมานี่อ่ะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้
แซ่บๆเลย ค่อยกินแล้วค่อยลืมโอน
เสียบเสียบน้ำเดียว
ค่อยจะกินหลายคำแล้วลืมโอนลืมโอนพี่น้อง
อืม ต้มชมบอกว่าใหญ่พี่น้องเอ้ย ตำมะคุงมาต่อ
ตำบักหุ่ง
อืม
ให้พยาจะไปเบิ่งนู่นหมดเลยให้ไป ไปเนาะ
ดู
ให้ไปเจ้าบังแวเอามันออกหน้า ดวงนี้ ต่อไปไม่
เขาก่อนเขาอีกก่อน
หรือว่าจะออกหาแวบอกออกเสียงไหลเข้ามา มันทำป่าไกลพุ่นมันอยู่แถวนั้นไหลเข้ามากันแล้ว ทำมันนี่มันไปแล้วเนาะ
อืม
พวกยูฮันพวกยูถึงเงินเขา ตรงคำ พวกสังเงินเขา แล้วปะ
อืม เอาขึ้นสูงๆนะบัดนี้นะ <laughs> เอาเลอะแนวกลับก็ได้ ตัดป้าเนี่ย
นักตอนต่อเขาเจอแล้ว
คัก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  เจอเดี๋ยวเลิกจะว่าคักนะ
อืม
อันนี้มัน
อืม
โอ้มีบนคักอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
แกมมันอ่ะ
อืม มันก็ครับ ใครไม่มียามนี่เหียนี่ครับ
ได้ยามมัน
ไม่มียามนี้ได้
ยามมันเลยอ่ะ
มีได้ก็เยอะแค่ยันแกงข้อ
แกงแล้ว เดี๋ยวสิบเดี๋ยวสิบเอ็ดแล้ว
ลำห้องอ่อนอ่อน
อันเดินเก้าเดินสิบสิบได้ ของกับ ใบมะยม ใบบักยม นี่เบอร์น้ำนม ภาษาบ้านคอยเอิ้นเบอร์มะละมุดอันนี้นะ นี่เอ็ดอันนี้เราได้พี่น้องเอ้ย เอ็ดคำใหญ่ๆเลยนะ นี่ อืมก็ เต็มคำเลยนะ อืม เอาตอดปลา
เอาทำไม อืม
ข้าวเหนียวนี้คาดบ่ได้แน่นอน
อืม ตำหูห้อง จับแน่นอน กินข้าวนี่มันก็ คือว่าเยอะๆอยู่
กลางตอนนี้เยอะ
อยากกินตัวนั้นก็คือคือ
ตื้อมีนะ
ฮะ
ตื้อมีนะ
ตื่นตัวมันมานี่
ตื้อมีนะกระโตไหมฮะ
เป็นตอน
ว้าตัว ของแท้อยู่พี่พี่น้อย ใส่ปลาขอ ของแท้
ตื่นตัวละตึง
เติมเติมเติม สารรัตนาคุณตักเติมมีละ ใส่ปลานี่ก็
ยังตอน ยังตอนนึงได้แบบนี้
กระตับกับมัน ตำหุ่งนี้ อืม
มีแต่เนี่ยกระตับ กระตับกับสูตรอีกแสบอีก
อืม
กินตอนพอจะอยากเข้าแล้วก็ พอจะกินโหมาแล้วก็ กินก็กิน
รู้ปะ อืม อืม
พอจะกินโหมัน ชิ้นแกมัน
มาลองกินเบื้องเดียวเบิ่งพี่น้องเลยเบื้องหนึ่งจับจับกองนะ นี่ อันนี้ผักอีเลิศแล้วก็มียอด น้ำนม เดี๋ยวม้วนม้วนเท่าเดียวเลย นี่ก็เยอะหมดแล้วดอกนี่ก็ คำใหญ่ๆเลยนะ ตามด้วย ต้มปลา อืม สูตรน้ำแบบนี้ ข้าวเหนียว ถือว่า สุดยอดเลยนะคักแล้วมื้อนี้ อืม ก็ถือว่ากินข้าวกินน้ำก็ถือว่าอิ่มแล้วได้ ก็คักอยู่อาหารมื้อนี้ก็ถือว่ามานอยู่ได้ ซึ่งก็คลิปนี้ก็สิได้จบเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปหน้าพละมาพบกันใหม่เอะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย